พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายแคนมีข่าวมาบอกเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับพี่น้องครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพิ่นได้สั่งการให้ทางด้านของกระทรวงการคลังไปวางหลักเกณฑ์เรื่องของการขอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับพี่น้องครับ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่กะต้องลงทะเบียนใหม่ครับ โดยรอบนี้เพิ่นสิซ่อยเหลือกลุ่มที่บ่สามารถได้รับสิทธิ์ในรอบที่แล้ว อาจสิเป็นกลุ่มตกหล่น บ่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น กะสิมีสิทธิ์ได้ลุ้นในรอบใหม่นี่ครับ ส่วนว่าคนเก่านะครับ คนที่บ่จนแท้ๆนี่เพิ่นสิคัดออก เนื่องจากว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่ครับ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่คร่าวๆครับ ออกมาแบบนี้ครับ เป็นคนที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อาจสิว่างงาน หรือว่าถ้ามีรายได้นี่ก็สิบ่เกิน 100,000 บาทต่อปีครับ แล้วก็ต้องมีสัญชาติไทยนำครับพี่น้องครับ นอกจากนี้ถ้าพี่น้องมีเงินฝาก มีพันธบัตรรัฐบาลเอาไปลงทุนเนี่ยแม่นบ่พี่น้อง หรือว่าซื้อสลาก ธ.ก.ส. สลากออมสินไว้ หม่องนี้ก็ต้องบ่เกิน 100,000 บาทคือกันครับ นอกจากนี้เพิ่นสิมีการเอาเกณฑ์เรื่องของรายได้ภาพรวมของครอบครัว มีจักคนครับที่มีรายได้ในครอบครัวนั้นก็เอามาร่วมกัน เพื่อมาพิจารณาว่าคนคนนั้นนี่จนอีหลีบ่ หรือว่าจนผู้เดียวแต่ว่าคนในบ้านนี่สามารถซอยดูแลได้ ก็คือบ่ได้จนแท้ครับ บ่ได้ลำบากแท้นะครับ นอกจากนี้ถ้าผู้ใดมีรถยนต์ก็สิถูกนำมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณานำ รวมถึงผู้ที่มีบัตรเครดิตครับพี่น้อง ก็สิถูกนำมาพิจารณาว่าเป็นผู้ที่สมควรได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ่ มื้อลงทะเบียนเพิ่นบ่ทันได้กำหนดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคร่าวๆหลักการวิธีการที่สิไปลงทะเบียนก็คือไปที่ธนาคารของรัฐ บ่ว่าสิเป็นธนาคารกรุงไทย ธนาคาร ธ.ก.ส. นะครับ ไปแล้วเพิ่นก็สิให้กรอกแบบฟอร์มยืนยันรายได้นั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็สิแจ้งผลอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าให้จำไว้ว่าบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องลงไปสมัครใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ